พี่ผม มีปัญหาอย่างหนึ่งผมอะไม่แน่ใจว่าไอการขี่เสือหมอบของผมเนี่ย บางทีผมรู้สึกเอื้อมมากเลย
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าที่ที่มันเซ็ตอยู่เนี่ย มันเอื้อมหรือเปล่าหรือว่าแค่ผมไม่ชินกับมันหรือว่า ยังไง
ครับอย่างแรกก็คือจริงๆแล้วเสือหมอบนี่เป็นรถจักรยานที่สบายที่สุดก็ว่าได้ถ้าเกิดเรา set up อย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าจักรยานเสือหมอบเองเนี่ยใช้แข่งระยะทางไกลๆนานๆสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นคนที่ปั่นจักรยานประเภทนี้ต้องสบายกว่ารถเป็นหลักก่อน
ฮะ อ๋อ
จริงๆแล้วถ้าขี่จักรยานเสือหมอบก็คือการแค่เราพับตัวไปด้านหน้าและเอื้อมมือไปสัมผัสมือกับบุคคลอื่นเหมือนกับการ shake hand ครับใช่ครับแค่วางมือแล้วก็ ข้อศอกงอเล็กน้อยครับใช่ครับไม่ตึงจนเกินไปหรือว่าไม่เอื้อมไปหยิบบูทจนเกินไปครับ
อันนี้ก็เลยไป
การที่ ที่เราพับตัวแล้วก็วางแขนได้พอดี
ฮะ
เหมือนกับเรายื่นมือออกไป shake hand เพื่อน
อย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ทิ้งตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้ทิ้งตรงนี้เป็นหลัก
ใช่ครับผมแต่น้ำหนักที่ถูกต้องก็คือจะทิ้งบริเวณอุ้งมือพอดีครับไม่ชน อุ้งมือข้างด้านนอกแล้วก็ไม่ชนอุ้งมือด้านในครับ
อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักตกบริเวณอุ้งมือข้างนอกก็จะเกิดการกดทับบริเวณนี้ครับทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดตลอดเวลา
ฮะ
ถ้าน้ำหนักตกบริเวณส้นมือบริเวณนี้ก็จะทำให้เราเกิดอาการชาเวลาปั่น
อ๋อ
นั่นคือสาเหตุของการ set up ที่ถูกต้องนะครับว่าเราควรที่จะให้น้ำหนักตกบริเวณไหนของฝ่ามือในการ
ซึ่งซึ่งความยาวระยะตรงนี้ความสบายด้านช่วงบนขึ้นไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ตรง stem stem นี้ด้วยใช่ไหม
stem ด้วยครับ
ความยาว
ซึ่งผมจะประเมินจากความยืดหยุ่นของข้อสะโพกของพี่พลเป็นหลักว่าสามารถเคลื่อนไหวได้มุมเท่าไหร่ประมาณไหนดีครับซึ่งจะเกิดจากการใช้ประสบการณ์และก็การวิเคราะห์ของผมว่าควรจะใช้
stem อ๋อ
spacer รองกี่ตัวควรจะใช้ stem ยาวเท่าไหร่
อ๋อแล้วและที่ผมทำอยู่เนี่ยมันถูกไหม
ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการลอง spacer สองตัวประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ
ฮะ
ก็ไม่ถือว่าใช้ขีดจำกัดข้อสะโพกมากจนเกินไปก็ถือว่าอยู่ในพอประมาณระดับกลางๆครับ
แต่ผมเห็นพวกนักแข่งอะ
อ๋อ
ชิดเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่าพวกนั้นมีความยืดหยุ่นของข้อต่อข้อสะโพกมันดีมาก สามารถพับตัวสามารถวางมือที่พื้นได้
อ๋อ
สามารถเอาศีรษะชนหัวเข่าได้
อ๋อ
พวกนี้ก็จะมี มีขีดจำกัดของร่างกายค่อนข้างสูงกว่าคนทั่วไป
เพราะผมเห็นเนี่ยหนึ่งเลยคือข้อตรงนี้ชิดกับคอเลยเสร็จปุ๊บ stem เนี่ยร้อยสิบเอาไม่อยู่
ร้อยสามสิบ
เออร้อยสามสิบร้อยสี่สิบยืดกันไปจนแบบผมรู้สึกแบบมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันหมอบมาก
ใช่ครับมันเป็นท่าที่เขาเรียกว่าท่าที่ได้เปรียบในการขี่คือลดพื้นที่หน้าตักข้างหน้าทำให้แอโรไดนามิกมาก
ลม
ใช่ครับ ท่าที่เขาสามารถขี่ได้ขนาดนี้เป็นเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงก็คือเขาต้องมีประสิทธิภาพของร่างกายที่ดีก่อน
อ๋อ
เขาจะขี่ท่า
ไม่ใช่ว่าเราเห็นนักแข่งปุ๊บ
ไม่ได้ครับ
ตัดเลยขอตัดซางชิดนี่เลย
ไม่ได้
ยืด stem ร้อยสามสิบอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดทำแบบนั้นอาจจะขี่ได้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่ได้เกิดการ
ใช่ครับฝึกซ้อมครับแล้วก็พัฒนาแบบถูกวิธีไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้
ฝึกฝนมา อ๋อก็น้องๆผมก็เห็นเยอะนะ
ครับ
บางคนก็แบบพยายามทำให้เหมือนเหมือนรถแข่งอ่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วรถแข่งไม่จำเป็นที่จะต้องวาง stem ไว้ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดครับ แต่จะวางไว้ที่ตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าสบายที่สุดในการขับขี่
อ๋อ
แล้วขนาดของ stem ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยาวเกินไปจนขนาดที่เหมือนกับนักแข่งที่เห็นใน tv ซึ่งจะเป็นขนาด stem ที่ไม่เหมาะสมกับคุณแน่นอนครับเพราะว่าร่างกายคุณไม่ใช่
อ๋อ นะครับน้องๆก็ อย่าเพิ่งไปดูเรื่องของการแข่งขันมากเอาเอาเอาตัวของเราเป็นหลัก
ลักษณะที่ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว concept ของ bike fitting จริงๆแล้วก็คือ ขับรถให้เป็นตัว คนมากที่สุด
อ๋อ
คนเป็นยังไงรถต้องเป็นอย่างนั้นครับไม่มีทางที่คนเป็นแบบนี้แล้วรถเป็นอีกแบบครับนั่นคือไม่ใช่ความหมายของ bike fitting แล้ว
อ๋อ
ความหมายของ bike fitting คือทำยังไงก็ได้ครับว่าให้รถคันนี้เป็นพี่พลมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นผมเลยต้องวัดว่าพี่พลสูงเท่าไหร่ตัว ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับขนาดความกว้างของกระดูกก้นเท่าไหร่ขายาวเท่าไหร่
ซึ่งตอนนี้พอ fitting เสร็จเนี่ยปุ๊บนี่ก็เป็นรถผมแล้ว
ใช่ครับ
ใครขึ้นมาขี่นี่ก็งง
ใช่ครับ
ก็จะไม่ได้
ก็อาจจะไม่ถนัดเลยก็ได้
อ่า
ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็มี custom bike ของผม
ใช่ครับที่เป็นตัวของพี่พลคันนี้จะเป็นตัวที่ผมใส่รายละเอียดของพี่พลลงไปทั้งหมดครับ
ว้าว มีรถของตัวเองแล้ว สบาย
ครับสำหรับท่าปั่นในลักษณะนี้ของพี่พลนะครับ
ฮะ
ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เปลี่ยน stem ให้มันยาวไปนิดนึงครับเพื่อว่าลักษณะของแรงที่กดบริเวณอุ้งมือข้างหน้านะครับ
ครับ
จะตกบริเวณที่ฝ่ามือพอดีจะเลื่อนมาอยู่ที่บริเวณฝ่ามือ
อ๋อถ้าผมใส่ stem ยาวกว่านี้
ใช่ครับคือน้ำหนักจะตก
ตอนนี้ร้อยแล้วนะพี่ ผมได้ถึงได้ถึงเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งร้อยสิบได้
ร้อยสิบผมอยู่ได้
ใช่
งั้นผมก็จะหมอบลงมาอีกหน่อยนึง
ก็จะสามารถทำให้ลักษณะลำตัวส่วนบนผ่อนคลายมากขึ้นครับ
อ๋อ
ไม่ได้ติดหรือว่าใกล้ตัวจนเกินไปเหมือนกับลักษณะเดิมที่ปั่น
อ๋อตอนนี้แสดงว่า stem ผมเนี่ยยังสั้นไปนิดนึง
สั้นไปนิดนึงครับ
ถ้าผมยืด stem ออกไปอีกหน่อยนึง
ก็น่าจะโอเค
อีกสักหนึ่งเซนติเมตร
ครับ
ชีวิตผมจะดีขึ้น
ใช่ครับดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากเลยเหรอ
ครับ
งั้นผมก็จะลงทัวร์เดอฟรองซ์ปีหน้า
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอลอง พอเป็น stem ร้อยสิบ
ก็จะสังเกตได้นะครับพอเวลาเรา เปลี่ยน stem ที่ถูกต้องกับลักษณะของพี่พลแล้วก็จะพี่พลจะมีลักษณะการขี่ที่ผ่อนคลายมากขึ้นครับจะสังเกตได้จากข้อต่อของข้อศอกครับ บริเวณกล้ามเนื้อบริเวณช่วงหลังนะครับจะดูผ่อนคลายมากขึ้น
อืม
สามารถสัมผัสได้บริเวณ
เออตอนนี้มันไปกดกดที่ตรงกลางอุ้งมือนะ
ครับผม
ตอนแรกอะผมรู้สึกมันกดตรงนี้
ครับผม
รู้สึกดี bike fitting นี่จำเป็นต้องทำทุกคนไหม
จริงๆแล้ว bike fitting ควรจะทำกับทุกคนนะครับถ้า ต้องการที่จะให้การปั่นนั้นเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่เกิดการบาดเจ็บจากการปั่นแต่ในบ้านเราเองอาจจะยังมองข้ามในส่วนนี้ไปเพราะว่ามันเป็นส่วนเหมือนกับว่า
อ๋อ
ไกลตัวบางคนอาจจะมองว่าไกลตัวแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องพื้นฐานในการขี่จักรยานเลยว่าคุณจะต้อง
อืม
set up จักรยานของคุณให้ถูกต้องก่อนก่อนจะออก
อืม อืม
เพราะว่าจักรยานอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเป็นกีฬาที่ใช้ การออกแรงหรือการเคลื่อนไหวซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในมุมเดิมมากๆครับถ้าเรา set up รถผิดหรือว่าตำแหน่งของ cleat ผิดเบาะลักษณะที่ผิดคอแฮนด์ที่ผิดก็จะเป็นสาเหตุที่นำมาสู่การบาดเจ็บในอนาคต
อ๋อ คือถ้าถ้ามีโอกาสก็มา
ใช่
มา bike fitting ดีกว่า
ใช่
ทำให้เราเล่นกีฬาจักรยานเนี่ยสนุกขึ้น
ใช่ครับและได้ประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
อืม
ครับ
ก็ใครถ้าว่างก็ลองมาดูผมผมรู้สึกดีเลยนะ ในการที่มาได้ bike fitting แล้วแบบเหมือนทำให้จักรยานที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นตอนแรกมันอาจจะแบบว่า มันเป็นระหว่างเรื่องของเรากับจักรยานอ่ะประสานใจกันนะนะประสานกำลังกันอ่ะ อะไรเงี้ยพอวันนี้ไม่ได้มาฟิตเออรู้สึกแม่ เจอกันแน่
การทำ bike fitting นี่จะต้องเช็คประมาณสองเดือนจะต้องกลับมาเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะในการขี่หรือว่ามุมองศาในการขี่นี่ครับ
อืม
มัน โอเคไหมมันต้องการที่จะเพิ่มความสูงของเบาะขึ้นอีกนิดหน่อยหรือเปล่าหรือว่าประสิทธิภาพของร่างกาย มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วเราสามารถปรับแต่งได้อีก
ซึ่งจริงๆเมื่อกี้เราคุยนอกรอบนอกนอกรอบไปทีนึงเขาบอกว่าในการที่มา bike fitting ครั้งแรกเนี่ยพี่ยังไม่ได้ปรับแบบเป๊ะอย่างร่างกายเลยเพราะ
จริงๆแล้ว bike fitting เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ขยับเบาะเป็นเซนติเมตรได้ครับเราจะต้องขยับเป็นแค่มิลลิเมตรเท่านั้นเพราะว่าหนึ่งมิลลิเมตรมันสามารถบอกได้ว่าเป็นหนึ่งองศาของข้อต่อทุกๆส่วนในรถจักรยาน
อืม เบาะหนึ่งมิลลิเมตร
ใช่ครับก็ทำให้มุมของหัวเข่าเปลี่ยนไปหนึ่งองศา
เหรอครับ
ใช่ครับมุมของหัวเข่าเป็นหนึ่งองศามุมของข้อเท้าก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งองศาข้อสะโพกก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งองศา
โอ้แม่เจ้าเพราะฉะนั้นแสดงว่ามาครั้งแรกเนี่ยก็ต้องมีการปรับเรื่องของกล้ามเนื้อของตัวคนขี่ด้วย
ต้องปรับลักษณะที่เคยชินตั้งแต่ตอนซื้อรถมาครับ ให้มันถูกต้องก่อนเพราะว่าลักษณะที่ตัวเองเคยชินตัวเองอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นลักษณะที่ผิด
อืม
อาจจะคิดว่าเออเนี่ยมันถูกต้องนะแต่จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ต้อง ถูกต้องมากกว่านั้นอีกครับ
อืม ละเอียดยิบนะครับ ถ้ายังไงก็ ลองมาดูลองมา bike fitting ดู ผมคิดว่ามัน ทำให้ประสิทธิภาพของคุณดีขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้กับพี่เขาไปเยอะเลยนะครับ เรื่องของ bike fitting นะครับ แล้วก็ยังไงพวกผมผมเองก็ต้องขอบคุณพี่มากที่
ครับขอบคุณ
ให้ความรู้ในการที่ทำจักรยานที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน
ครับ
เหมาะกับตัวผม แล้วก็เป็นความรู้ให้กับ ทางบ้านด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm here. I'm here to stay. You got me all night. If you want me, I won't go away.